ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาพบกับคุณครู
ยูค่ะ
คุณครู
สายฝนค่ะ
และคุณครูหญิงค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนกันต่อเรื่องอาหารประจำภาคนะคะ
แล้วค่ะ
โอ้อาหารเต็มเลยค่ะ
แต่ก่อนที่เราจะเรียนเรื่องอาหารประจำภาค
ค่ะ
มาผ่อนคลายรีแลกซ์กันก่อนดีไหมคะ
โอ้ย โอ้ยตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
อ่า คุณครูสายฝนมีเพลง
โอ้เพลงค่ะ
มาฝากเด็กๆนะคะ อยากจะร้องกันหรือเปล่า เอ๊ะ
อยากร้องกัน ได้ได้ได้ยินค่ะคุณสายฝนเขาบอกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
อยากจะร้องแล้วค่ะ อยากจะร้องแล้วค่ะ
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวครูยูครูหญิงนะคะ จะช่วยทำท่าทางให้เด็กๆดูนะคะ แล้วก็ช่วยร้องไปพร้อมๆกัน โอเคไหมคะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะขอขอขอพื้นที่ค่ะ
อ่า
ขอพื้นที่
ค่ะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะพร้อมค่ะคุณสายฝน
อ่าหาพื้นที่ตัวเองค่ะ หาพื้นที่ค่ะ
ค่ะ เอ่อคือถ้าออกมากกว่านี้หลุดเฟรมแล้วค่ะคุณสายฝน
ดูสิ เออค่ะ อ่ะ วันนี้นะคะ ชื่อเพลงว่า ส้มตำส้มตำ
อ๋อ รู้จักไหมคะ เด็กรู้จักไหมคุณสายฝน
เด็กๆรู้จักไหมคะ รู้จักเห็นไหมเออรู้จักกดหัวใจมาเยอะเลยคุณหญิง
อ๋อ รัวอีกแล้วรัวอีกแล้วรัวรัวจริงๆเลยค่ะรัว
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่อ่ะ โอเค
โอเคพร้อมพร้อมค่ะ
พร้อมนะคะ อ่ะหนึ่งสองสามส้มตำมะละกอส้มตำส้มตำมะละกอส้มตำเหยาะน้ำปลานิดหน่อยบีบมะนาวนิดหน่อยใส่ปลาร้าตัวน้อย ลงในส้มตำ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 
ไปเที่ยวที่ทุกคน
อุ้ยเที่ยวเหรอคะ
ค่ะ
อีกเที่ยวนะ ของดีมีไม่มากค่ะเด็กๆอ่ะ
โอเค เอาเปิดเปิดตัวไม่เห็นค่ะ
นานๆทีจะเห็นครูหญิงนะคะ
เห็นออกฤทธิ์ออกฤทธิ์แล้วนาทีเอาคืนออกฤทธิ์ใช่ไหม
เอาไว้จังเลย อะอะไรอะไรนะคะ
ออกฤทธิ์ค่ะออกฤทธิ์
โอเคค่ะ นานๆจะเห็นครูหญิงเต้นอย่างนี้นะลูกใช่ไหมคะครูยูก็เหมือนกันนะคะ เด็กๆนะคะอ่ะพร้อมค่ะ
โอเค โอเค
หนึ่งสองสามส้มตำมะละกอส้มตำส้มตำมะละกอส้มตำใส่น้ำปลานิดหน่อยบีบมะนาวนิดหน่อยใส่ปลาร้าตัวน้อยลงในส้มตำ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 โอ
โอเคเก่งค่ะเก่งเก่งเก่งเยี่ยมค่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอ่าโอเค ตอนนี้ก็มาถึง
ค่ะ
อาหารทั้งสี่ภาคของเรานะคะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมีรูปให้นักเรียนดูว่า อาหารนะที่คุณครูนำให้นักเรียนดู เคยเจอหรือเปล่าเคยกิน หรือว่าเคยสัมผัสนะคะ บ้างหรือเปล่า เริ่มตั้งแต่อาหารชิ้นที่หนึ่งค่ะ
เป็นที่หนึ่งค่ะ
ใครรู้จักบ้างเอ่ย
อันนี้นะคะลูกเขาเรียกว่า ข้าวซอยค่ะอ่ะพูดตามครูนะคะ
อ่ะ
ข้าวซอยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ข้าว ข้าวซอย
ค่ะข้าวซอยนะคะเป็นอาหารประจำของภาคเหนือนะคะนะคะมีมีทั้งผักมีทั้งกะทิแล้วก็มีเนื้อสัตว์นะคะกินแล้วร่างกายแข็งแรงค่ะใช่ไหมคะคุณหญิง
ใช่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ
อ้าวต่อไปอะไรเอ่ย
ต่อไปค่ะ ภาคเหนือเสร็จไปแล้วนะคะ ต่อไป
อ่าภาคเหนือนะคะ
อันนี้หลายคนจะรู้จักค่ะ ภาคอีสานค่ะ
อืม
ภาคอีสาน
เป็นอาหารประจำภาคอ่ะเป็นอาหารประจำของภาคอีสานนะคะ แต่นิยมทั่วประเทศเลยลูก
อะไร
นะคะเขาเรียกว่า
ไม่รู้ไม่รู้จักรู้จักรู้จักมีเสียงแล้วค่ะคุณสายฝน
อ่าเขาเรียกว่า
คือ ส้มตำ
ส้มตำนะคะโอ้โหมันมีทั้ง
บักฮุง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 ไหม
ของภาคอีสานเขาเรียกว่า
ใช่ไหมบักฮุง
ค่ะตำบักหุ่งค่ะแต่ภาคใต้เราเรียกว่า
ใช่นะคะ ส้ม
ลอบบอ
รอบบอใช่รอบบอดาราดาราดารา
ลอบอใช่ไหม อ๋อเออโอเค
อะอะไรอีกมีอีกมีอีกคืออยู่ภาษาอิสลามเลยค่ะ
เขาตำอะไรอยู่
เขาเรียกส้มตำเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อ
นะคะเห็นไหมคะ มันมีทั้งถั่ว ทั้งถั่วฝักยาวมะเขือเทศนะคะ
ใช่
ที่สำคัญคือมีกุ้งด้วยนะคะ รสชาติเป็นยังไงคะคุณหญิง
โอ้แซ่บอีหลีค่ะแซ่บอีหลี
อืมเด็กชอบไหมคะ
ชอบค่ะมีข้าวเหนียว
อ่าใช่ค่ะ
อีกนิดนึงไก่ย่างนิดหน่อยนะคะอร่อยค่ะ
อืม อร่อยใช่ไหมคะอืม
ค่ะกินประจำใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นอาหารที่ทุกคนนะคะ ชื่นชอบหมดเลยนะคะ เอาละค่ะ
เออ
ต่อไป
ต่อไป อ่ะกินไม่ได้
อ่ะผู้หญิงดีกว่านะคะ
ค่ะอาหารต่อไปค่ะ
อ่า
อันนี้อาหาร รู้จักไหมคะเด็กๆ อาหารชนิดนี้ รู้จักไหมคะ ตอบได้เลยค่ะ ตอบได้เลยนะคะผู้ครองเม้นได้เลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าผัดไทย
ผัด
อืมผัดไทย
เป็นอาหารประจำภาคของภาคกลางนะคะ
อืม แต่ก็
อ๋อ
โอ้ยแต่น่ากินมากเลยค่ะคุณหญิง
โอ้น่ากินเพราะเห็นกุ้งใช่ไหมคะคุณสายฝน
ใช่แล้วค่ะ
ตัวใหญ่จังเลย
อ่าดูภาพนะคะ นักเรียนมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ มีกุ้ง มีเส้นผัดไทย มีถั่วฝัก เอ้ยขอโทษค่ะ ถั่ว
ถั่ว
ถั่วงอก
ถั่วงอกค่ะ
ถั่วถั่วงอกนะคะ มีมะนาว แล้วก็มีคล้ายๆต้นหอมเรียกอะไรครู
เขาเรียก เขาเรียกว่ากุยช่ายค่ะ
กุ้ยช่ายใช่ไหมครู อันนี้ครูหญิงไม่รู้จักรู้จักแต่กินค่ะลูกอันนี้ค่ะเป็นอาหารของภาคกลางเขาเรียกว่าผัดไทยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะกุยช่าย รสชาติจะอร่อยมากเลยค่ะเด็กๆนะคะ
อร่อยอร่อยใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะใส่กุ้งสดผู้หญิง
เอ่อครูใส่คนคะคงจะพูดคงบอกว่าอร่อยทุกอย่างเลยค่ะคุณครูพูดมานะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ
เริ่มหิวแล้วเริ่มหิวแล้ว
เอ่อเริ่มหิวเริ่มหิวแล้วนะคะ ใครหิวแล้วยกมือขึ้นลูกกินข้าวเช้ากันหรือยังคะ
อ่า อ่า
โอเคค่ะครูกินเรียบร้อยแล้วลูกโอเคค่ะ
อ่า
อันนี้คืออาหารของภาคกลางนะคะ ต่อไปค่ะ ภาคสุดท้ายเป็นภาคบ้านเราค่ะ ภาคใต้
อ่าภาคใต้ภาคใต้นี่
ค่ะ อันนี้ค่ะ
อ่า
พิเศษหน่อยค่ะ
แซ่บค่ะแซ่บอันนี้แซ่บ
อ่าดูจากเมนูแล้วเด็กๆน่าจะรู้จักกันนะคะ เพราะว่าภาคใต้เราเด็กๆก็คือเป็นเมนูท้องถิ่นของเรานะคะอ้าวดูจากภาพแล้วเป็น
ยอดฮิตเลยใช่ไหมคะ
ใช
อะไรคะ
่
อ่าสีเขียวๆเรียกว่าอะไรเอ่ยสะ
สะต
สะตอนะ
อ่
อ
คะ อ่านะคะสตอภาพนี้ก็จะเป็นผัดกะปิสตอกุ้งนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่านะคะแล้วก็จะมีกุ้งมีเครื่องแกง
ใช่
มี
สตอ
กะปิแล้วก็สตอนะคะที่เป็นหลักๆเลยนะคะอ่
อืม
อ่า
า
ใครมีใครใครผัดแล้วที่บ้านฝากคุณครูได้นะคะ ตอนเที่ยงเที่ยงยังไม่ได้รับประทานตอนเที่ยงนะ
เอาเมนูมาได้เลยนะคะ
เมนูนี้นะคะ
อ่า
คอมเมนต์มาได้เลยนะคะว่าทำแล้วนะคะ
ผัดสตอ
ใครทำแล้วโชว์ได้นะคะ
เออ
โชว์ภาพโชว์ภาพของตัวเองได้ค่ะโชว์ภาพ
เพราะว่าช่วงนี้สตอบ้านเราก็
เยอะเยอะค่ะ
ใช่ไหมคะ โอเค
กี่ฝักยี่สิบแล้วคะตอนนี้ซื้ออยู่
ห้าฝักค่ะ
อ่ะฝักโอ้ถูกมาก
ค่ะ
อ่าต่อไปนะคะตัวอย่างของภาคใต้นะคะ
ต่อไปค่ะครูอยู่
อืม
อ่าคือ แกงไตปลานะคะหรือเรียกอีกอย่างคือแกงพุง
แกง พุงปลาค่ะ
คุณปลา
นั่นเองนะคะอ่านะคะ
จ้ะ
ในแกงพุงปลาเนี่ยมีอะไรบ้างคะเอาเด็กๆดูก่อนเร็ว
มี
มีผัก
มีอะไรคะ
อ่ามีผักใช่ไหมคะแล้วก็มีเนื้อ
อืม ค่ะเนื้อปล
ปลา
ปลา
า
อ่าแล้วก็มีอะไรอีกคะ
มีหน่อไม้ ใช่ไหมคะ
อ่ามีหน่อไม้
ใช่
มีถั่วฝักยาว มี
มีอะไรคะ
มีอะไรอีกคะ อ่าคือตรงนี้คือสามารถใส่ได้หมดเลยใช่
ใบมะกรูดใช่ไหมคะคุณครูอยู่
อืม
ไหมคะ
ใบมะกรูดใช่
ค่ะ
ใบ
ไหมคะอ๋อใบ
ค่ะค่ะ
มะกรูดด้วยนะคะ
มะกรูดนะคะ
แถวบ้านเรานะคะจะใช้จะใช้แกงแกงพุงปลานี่ทานคู่กับอะไรนะคะคุณหญิง
อ่า
เอาขนมจีนค่ะผสมขนมจีน
ใช่แล้วค่ะจะจะจะเป็นที่นิยมอย่างมากนะคะขนมจีน
ใช่ค่ะ ภาคใต้ชอบมาก
คุณครูฝนก็ชอบ
ชอบอีกแล้วคุณสายฝน
ทุกเมนูเลย
ชอบทุกเมนูอ้าวค่ะ ยกให้นักเรียนดูอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณครูเชิญค่ะ
อ่ะ ทวนค่ะทวนอีกครั้งนะคะ
เอาจับได้ไหม
ทวนทวน
เอาเลย
อ่า
โอเค
โอเค
ได้ไหม ได้นะ
เห็นไหมคะ
โอเค เห็นหมดใช่ไหม
เห็นไหมคะลูกอืม
โอเคอันนี้คืออาหารของภาค
เหนือนะคะ
เหนือโอเคค่ะอาหารของภาค
อันนี้ภาค
อีสานอันนี้ของภาค
อีสานค่ะคุณยกขึ้นหน่อยยกขึ้นอ่า
ภาค
กลางอันนี้
กลางภาคกลาง
ภาคใต
ใต
ใต้
้
้
นะคะ
นะคะอืม
อาหารทั้งหมดนี้ของอาหารสี่ภาคนะคะ ที่เรานิยมรับประทานอาหารกัน โดยเฉพาะชิ้นนี้ค่ะ ส้มตำรับประทานกันทุกภาค
ใช่แล้วค่ะ เป็นที่นิยมมากเลยชาวต่างชาติก็ยังชอบเลยค่ะ
ติดใจกันนะคะ ใช่ค่ะ คู่กับอะไรนะคะ อาหารประจำประเทศไทยค่ะ
ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างอืม
อ่ะ มีมีอีกอย่างหนึ่งทุกคน
ลาบเหรอคะอ๋ออ๋อใช่ใช่ต้มยำกุ้ง
ต้มยำต้มยำต้มยำกุ้ง อาหารประจำประเทศไทยใช่ไหมคะต้มยำ
ใช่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 
ต้มยำ
กุ้ง
ใช่
กุ้งใช่ค่ะ
แม่เอาตัวเบลเลอร์เบลเลอร์ตัวโตๆอะค่ะ
อืม ใช่
ต้มยำไปหนึ่งหม้ออุ้ยสะใจมาก ในการรับประทาน
พูดอีกครูหญิงพูดอีกแล
เออมีแต่เรื่อ้งกินอีกแล้ว
ว เออ
มันต้องเข้ากันค่ะผู้ปกครองค่ะเพราะว่าอาหารใช่เพราะมันเกี่ยวกับอาหารดีมีประโยชน์นะคะเอาโอเค
หิวแล้วนะคะ
อันนี้คืออาหารที่เรารู้จักแล้วสี่สี่ภาคใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ต่อไปค่ะ
อืมโอเคสำหรับอาหารประจำอาอาหารสี่ภาคนี้นะคะ
โอเค ค่ะ
อ่าให้เด็กๆได้ซึ่งมีอาหารหลายอย่างมากเลยนะคะ ที่เป็นที่นิยมแต่ว่าคุณครูได้แนะนำมาให้ลูกเพียงเท่านี้ให้ลูกรู้คร่าวๆก่อน แต่ถ้าลูกอยากจะอยากจะทราบว่าอาหารอ่าแต่ละภาคมีอะไรเพิ่มมากกว่านี้นะคะ ลูกรบกวนผู้ปกครองนะคะ ช่วยชี้แนะเพิ่มเติมให้แก่ลูกๆของท่านนะคะ
นักเรียนนะคะ
เด็กๆของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อเพื่อที่จะได้มีความรู้เกี่ยวกับอาหารแต่ละภาคเพิ่มมากขึ้นนะคะอ่าสำหรับ วันนี้
ต่อไป ต่อไปค่ะ
จะ
นอกจากว่าเรามีอาหารที่เรารู้จักแล้วนะคะ เราต้องเรียนรู้เรื่องการมารยาทในการรับประทานอาหารค่ะ
อืม โอเคค่ะคุณครูขออนุญาต
ขอ ขอเก็บแป๊บนึงนะคะ
อืม
หยุดได้ก่อนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบก่อนเลยอ่าเด็กๆจ๋าอ่านนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูหญิงจะมาสาธิตให้เด็กๆดูนะคะว่า การจับช้อนจับส้อมที่ถูกวิธีนะคะ อ่าทำยังไงนะคะอ่ะครูหญิงพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อ่าครูยูโอเคไหมคะพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ค่ะ
คะ อ่ะมือเอามือมือมือไหนคะลูก
มือขวา
มืออะไรคะ
ค่ะ มือขวา
มือขวาจับอะไรคะ
จับช้อนค่ะ
อ่าจับช้อน อ่าต่อไปมือซ้าย
ซ้าย
ไหนมือซ้ายของลูกคะมือซ้าย
ซ้ายนะคะลูก
อ่าซ้ายของลูกนะคะ อ่า
ซ้ายจับ
จับช้อนส้อมนะคะ
ซ่อม
อ่าทีนี้จับแล้ว อ่ะลองดูซิคะคุณหญิงจับถนัดไหม
จับช้อนใช่ไหมคะ จับให้ถนัดมือนะคะลูกไม่ต้องจับแบบนี้ไม่ต้องจับ
อ่าจับให้ถนัดจับ อ่า
แบบนี้ไม่ใช่นะคะ จับแบบนี้ เห็นไหมคะลูกอ่า
อ่าอ่าคุณหญิง
นะคะ เห็นหรือยังคะ
จับให้ถนัดมือ
อ่าให้ถนัดมือนะคะ
อืมทีนี้
ไม่ต้องจับแข็งๆไม่ต้องตื่นเต้นลูกนะคะ
อืมอ่ะลองดูลองดู
จับเสร็จแล้ว ทีนี้เราใช้ช้อนในการตักอาหาร ตักอาหารเสร็จใช้ช้อนส้อมในการตัดแต่งอาหารค่ะปาดอาหารอย่าให้มันหกเลอะเทอะ
ค่ะ อืม ไม่ต้องใส่คำใหญ่เกินเกินไปนะคะลูก
ใช่ค่ะพอพอประมาณนะคะ เสร็จแล้วก็ยกขึ้นมาใส่ปากของเรา เวลาเราใส่ปากค่ะ พูดได้ไหมคะ พูดได้ไหมเอ่ยพูดไม่ได้นะคะ ถ้าเราพูดขณะที่เรารับประทานอาหาร ข้าวที่อยู่ในปากของเรามันจะกระเด็นใส่เพื่อนนะคะอืม
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นยังไงคะถ้าเราพูดอยู่แล้วเอากินข้าวอยู่แล้วพูดเป็นยังไงอีก
นะคะ
อ่า
อาหารจะเป็นยังไง
ติดคอ
สำลักนะคะ
ใช่แล้วสำลักใช่ไหม
ค่ะติดคอสำลักนะ
ติดคอนะ
คุณยู ค่ะ
ใช่ค่ะ
คะ
สำลักนะคะ
สำลักแล้วก็ แล้วก็ที่มารยาทในการรับประทานนะคะ อาหารนะคะ อย่าเอาช้อน แบบนี้นะคะแบบนี้
แบบนี้แบบนี้เป็นมีมารยาทไหมคะ
ไม่มีมารยาทนะคะ
เคาะอ่าเคาะจานเอ่ยเคาะช้อนอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า
เป็นกริยาที่ไม่สุภาพนะคะลูกนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กๆ เวลารับประทานอาหารทานข้าวจับให้ถูกต้อง แล้วก็รักษามารยาทในการ
การ รับประทานอาหารด้วยนะคะ
รับประทานอาหารนะคะ
ไม่พูดเสียงดังนะคะเวลาเรารับประทานอาหารเราก็รับประทานอาหารอย่างเดียวกินค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อืม
ไม่ใช่เอาตัวเอาตัวเอาตัวแบบนี้นะคะเป็นการพูดแล้วมันจะมี
ค่ะ
ผลกับเพื่อนข้างๆนะคะ
ใช่
บางครั้งน้ำลายค่ะน้ำลายตัวเองกระเด็นใส่เพื่อน
อืม
ถ้าเราไม่มีโรคติดต่อไม่เป็นไร ถ้าเรามีโรคติดต่อในร่างกายของเรานะคะน้ำลายจะกระเด็นใส่เพื่อนแล้วเพื่อนเราก็จะเป็นเหมือนกันนะคะต้องระมัดระวังตัวเองแล้วก็ระมัดระวังตัวของเพื่อนด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
หลังจากเรารับประทานอาหารเสร็จแล้ว ช้อนกับส้อมที่เรากินเสร็จวางซ้อนกันค่ะ
อ่า เก็บให้เรียบร้อย
วางนะคะ
เออ
วางให้เรียบร้อย แล้วโรงเรียนของเรานะคะ พอเรากินเสร็จนักเรียนจะต้องเก็บจานเองนะคะ
เก็บจาน เก็บช้อนแยกประเภทให้ถูกต้อง
แยกค่ะยก ยกเสร็จเราจะมีกระมังใบแรกกวาดค่ะลูกจับช้อน กวาดเศษอาหารออกนะคะ แล้วก็ไปวางช้อนอีกกะละมังหนึ่งแล้วก็ไปวางจานอีกกะละมังหนึ่ง
ค่ะ
วางแบบเบาๆอย่าโยนนะคะลูกอย่าโยนอย่าเคาะนะคะ เดี๋ยวของที่เรามีอยู่จะเสียหายได้นะคะถ้าเสียหายแล้วเป็นไงคะเราจะไม่มีเราจะไม่มีอุปกรณ์ใช่ไหมครู
ค่ะ
อุปกรณ์
ยู
ใช่
ใช่
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีอุปกรณ์ในการรับประทานอาหารนะคะ เสียดายของที่เรามีอยู่ต้องเก็บรักษาให้ดีใช่ค่ะ
ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดต้องช่วยกันดูแลนะคะ
หลังจากนั้นเราก็จะมีการเช็ดถูโต๊ะนะคะ ในการรับประทานอาหารเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อให้กับเด็กนักเรียนนะคะ
เด็กใช่ค่ะใช่
เป็นเป็นการว่าเสร็จในการรับประทานอาหารในหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันนะคะ
อืม โอเคค่ะ ผู้หญิงคะ
ค่ะ
นอกจากมารยาทในการรับประทานอาหารและครูฝนอยากให้ย้อนไปใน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 ส่วนของใบงานเด็กๆนะคะ
อ๋อใบงานนะคะใบงานขออนุญาตกลับมานิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
ใบงานคุณครูมีอยู่ว่ามีจานหนึ่งใบ มีช้อนวางอยู่ข้าง
ค่ะ
มีส้อมวางอยู่ข้าง
ค่ะ
คุณครูอยากให้ลูกทำใบงานนั้นคือ ลูกนึกดูซิว่าตัวเองอะค่ะ ชอบรับประทานอาหารชนิดใด
ไหนใช่ค่ะ
นะคะ สมมติครูยูให้ครูยูเป็นต้นแบบค่ะครูยูชอบรับประทานอาหารอะไรคะ
ผมชอบกินข้าวมันไก่ค่ะ
อ๋อ ข้าวมันไก่
อ่า
ทำไมถึงชอบอะคะครูยู
ก็อร่อยค่ะ แล้วก็มันมีน้ำซุปด้วยมีข้าวนะคะ
โอ้
แล้วก็มีไก่ มีผักก็คือครบในสาร
อืมครบนะคะ
ครบครบเลยใช่
ครบสารอาหาร
ให้ประโยชน์
ไหมคะ
เลยนะคะ
แก่ร่างกายด้วยใช่ไหมคะครูย
ใชู่
เจ้า
ค่ะ
ส่วนครูฝนขอนำเสนอตัวเองว่าชอบค่ะ
ได้ค่ะครูฝน ชอบชอบค่ะชอบอีกแล้วค่ะเลิกกิน
ชอบค่ะ ชอบข้าวหมูทอด
เอาข้าวหมูทอดนะคะ
ค่ะมันเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นพอคำแล้วก็เหยาะน้ำปลานิดหน่อยนะคะ แล้วก็กินกับข้าวอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมาก
และคุณหญิงล่ะคะ
โอ้ โอ้ครูหญิงนะคะครูหญิงชอบข้าวผัดค่ะ
อือหือ
เหตุผลที่ชอบนะคะ ข้าวผัดในหนึ่งจานนะคะ มันมีสีสันมากมาย มีสีแดงจากแครอทมีสีขาวจากหัวหอมใหญ่นะคะ สีเหลืองจากไข่นะคะ
อืม
บางครั้งมีกุ้งแล้วก็ใส่ลงไปนะข้าวผัดจานหนึ่งจะมีหลายรสชาติใช่ไหมคะ
น่าทานมากเลยใช่ไหมคะ
น่ากินเลยนะคะ
ใช่ อ่าทีนี้ค่ะ คุณลูกก็ฟังคุณครูแล้วนะคะ แต่ละแต่ละคนนะคะเอ่อว่าชอบรับประทานอาหารชนิดไหนนะคะ ฉะนั้นลูกชอบรับประทานอะไร ให้ลูกวาดออกมาเป็นภาพค่ะในจานใบงานนะคะใบงานที่สี่นะคะ ในจานจะมีอยู่ลูกวาดใส่ในจาน
ค่ะ
วาดเสร็จแล้วลูกระบายสีให้สวยงามตกแต่งชิ้นงานของตัวเองนะคะ
ใช่แล้ว ค่ะ
แล้วก็ผู้ปกครองนะคะ สามารถนำเสนอผลงานของเด็กนักเรียนได้นะคะ ส่งใต้ใต้ลิงก์นี้เลยนะคะใต้คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะส่งมาให้คุณครูดูด้วยเอาเวลาส่งนะคะผู้ปกครองเอ่
ใต้คอมเมนต์ อ่าคอมเมนต์ค่ะ
ขอความกรุณาเขียนชื่อ และก็ชั้นให้เด็กนักเรียนด้วยนะคะ เพราะว่าคุณครูจะได้รู้ว่าเด็กอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าถ้ามีเฉพาะลูกคุณครูไม่รู้ว่าของใครนะคะ เพราะหน้าเฟซมันเป็นชื่อผู้ปกครองนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ขอขอความกรุณาช่วยช่วยเขียนชื่อให้เด็กหน่อยนะคะ
เอออย่างเช่นส่งรูปนี้มา เด็กหญิงสายฝนปสอ่ะอ่ะอนุบาลสามทับสามอะไรอย่างนี้ออกอยู่แล้วนะคะ
อนุบาล ใช่ค่ะ คุณครูจะได้เช็คด้วยนะคะว่างานที่คุณครูให้ไปนักเรียนทำได้ไหมเข้าใจไหมนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าอ่าชิ้นงานไม่เข้าใจอะไรยังไงนะคะ ผู้ปกครองสามารถถามได้ในไลน์หรือว่าใน Facebook ได้นะคะ ถามได้ตลอดเวลาเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเข้าไปตอบให้นะคะสำหรับวันนี้
โอเคค่ะ
อาหารการเรียนอาหารทั้งสี่ภาคของคุณครูทั้งสามท่านก็จบลงแล้วนะคะ ขอขอบคุณคุณครูทุกท่านมากเอ่อขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านมากเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย